พาชมรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70G Plus ครับคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 60 จดทะเบียนปี 60 ครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ 69 แรงม้าเทอร์โบ 4 สูบครับ 2,434 ซีซี ตัวนี้ 3 ตันกับ 50 กิโล พาชมรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70G แท็กใหม่คู่ครับ แท็กใหม่คู่ แท็กใหม่คู่ตู้สวย รถสภาพที่สวยครับ ใช้งานน้อยมาก มาดูด้านหน้าครับ ออเกอร์เลดเกียวดัน ปากเลดคอเลด ตู้เบาครับ แท็กใหม่คู่ครับคันนี้จดทะเบียนปี 60 ครับแท็กใหม่คู่เลยครับ สำหรับราคาค่าตัวอยู่ที่ 459,000 บาทครับ 459,000 บาท สนใจก็ทักทายเข้ามาได้ครับ 062-258-2525 062-495-5957 ครับ สภาพสวยๆ เดี๋ยวพอชมด้านในตู้สักครู่ครับ ใหม่ๆเลยครับเนี่ย เครื่องเดิม เกียร์เดิม ปั๊มเดิม สนใจมาทดลองขับไปที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดครับ อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ ตอนนี้กำลังพบกับ รถเกี่ยวคูต้า DC 70G Plus ปี 60 4 สูบ 69 แรงม้าเทอร์โบครับ อุ้มได้ 1 ตัน 2,434 ซีซี น้ำหนักประมาณ 3 ตันครับ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทครับ 459,000 บาท สนใจโทร 062-495-5957 ครับ 062-258-2525 รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ออเกอร์เลดเกียวดัน ปากเลดคอเลดครับ สนใจก็มาทดลองขับได้ที่บริษัททรัพย์โพไพรแทรคเตอร์วาปีจำกัดอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรซื้อรถวันนี้ฟรีของแถม 6 รายการครับ ท่านใดมองหารถไปใช้งานคันนี้ไม่ผิดหวัง ท่านใดสนใจจะซื้อจะขายรถนะครับ ก็โทรเข้ามาได้ จะซื้อเองจะขายเองเราก็ให้ราคาพิเศษครับ แนะนำลูกค้ามาเราก็มีค่าคอมมิชชั่นให้ 062-495-5957 062-258-2525 ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ทางช่องทาง YouTube Facebook ของอนุพงษ์โพไพรด้วยนะครับ